สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ติดตามทุกท่านนะคะที่ช่องวดี ชาแนลค่ะ ผู้ป่วยโรค SLE นะคะ หรือโรคพุ่มพวง วันนี้มาลงเล่นน้ำกันค่ะ โป๊หน่อยหนึ่งเนาะ ต้องอภัยกัน มาลงเล่นน้ำในสระที่บ้านค่ะ สระลูกชายซื้อสระใหญ่ๆมา สระผู้ใหญ่เล่นนี่แหละค่ะ ก็ สนุกสนาน ตอนนี้นั่งแช่น้ำอยู่คนเดียว เล่นอยู่ข้างนอกนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ สงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันบ้าง ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาฟัง YouTube เลยค่ะ YouTube บ้านสีกอหรือว่า YouTube อะไรก็ตามเนาะ เพราะว่าต้องไปนู่นไปนี่ เทศกาลที่ต้องไปบ้านญาติ บ้านเชื้อ ไปนู่นไปนี่ ก็ลูกชายก็พา ดิฉันกับแม่นะคะ พาแม่กับยายอ่ะ แม่กับยายเขาไปนู่นไปนี่ ไปกินข้าวกินปลาเนาะ ก็จะไม่ค่อยมีเวลาอยู่บ้าน ยุงค่ะ ยุง แล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็มาลงสระเล่นน้ำ ตอนลูกชายอยู่ก็ไม่กล้าทำคลิป ตอนนี้ลูกชายไม่อยู่ ขึ้นไปแล้ว ลูกชายขึ้นไปแล้ว ลูกชายลงก่อน แล้วขึ้นไปแล้ว ก็ เหนื่อยค่ะ พูดก็เหนื่อย ก็เล่นน้ำเย็นๆ สระ กว้างๆ ได้เล่นน้ำสระกว้างๆ ก็ตอนนี้ช่วงนี้เนาะ ก็ยูทูบเบอร์หลายๆช่อง ก็จะวิจารณ์อะไรกันก็ มันข่าวมันก็ต่อเนื่องกันไปหมดเนาะ คนนี้ จะขึ้นศาลคนนั้นจะโดนฟ้อง คนนี้จะโดนฟ้องอะไร เรื่อยเปื่อย เรื่อยเปื่อยเฉยฉ่ำ พายุทอร์นาโดอะไรก็ตามไม่รู้อะ แต่ตอนนี้รู้สึกดิฉันจะกลายเป็นไปดู ซีรีส์ ญี่ปุ่นมั่งเกาหลีมั่ง อินเดียบ้าง ฝรั่งบ้าง ของไทยไม่ค่อยได้ไปดู ชอบของเทศ ชอบของเทศ ยุงเยอะนะเนี่ย วันนี้ก็จะว่าไปก็จะไม่ได้ฟัง YouTube ว่ามีข่าวคราวอะไรกันบ้าง ข่าวคราวชาวบ้านก็เยอะแยะเนาะ ฆ่าตาย ฆ่าตายกัน ฆ่าคนนั้นคนนี้ ฆ่าคนนั้นคนนี้ หั่นหัว หั่น โอ้ ทำไมสังคมเราเดี๋ยวนี้มันเสื่อมทราม ดิฉันว่าช่วงที่ดิฉันเรียนนะคะ เรียนอยู่ มีวิชา หน้าที่และศีลธรรม มันก็จะ เดี๋ยวนะคะ <laughs> กลางคืนยุงเยอะ มีหน้าที่ศีลธรรมค่ะ แล้วก็ จิตใจคนก็จะไม่โหดร้าย หรือว่าเป็นเพราะเทคโนโลยีเจริญขึ้นมากมาย แล้วก็ทางด้านจิตใจก็ไม่มีใครมาใส่ใจ เดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้สอนไม่ได้ สอนแล้วเถียง เหมือนเขามีความคิดของเขาใหม่ๆ แล้วเขาก็ไม่สนใจความคิดของคนเก่าๆโบราณ คร่ำครึอะไรอย่างเงี้ยนะ สังเกต พ่อแม่จะสอนลูกกันไม่ค่อยได้ค่ะเดี๋ยวนี้ ไม่เหมือนสมัยเรานะคะ สมัยก่อนนี้พูดถ้าเถียงนี่ก็โดนแล้วผัว <laughs> เถียงก็โดนแล้วผัว อย่าว่าแต่ว่าไม่ฟังเลยนะ ต้องอยู่ในระเบียบวินัยเป๊ะ ไปโรงเรียนกลับมาผิดเวลานิดหน่อยก็โดนแล้ว โดนหวาย โดนไม้เรียวแล้ว นะ ถ้ารุ่นดิฉันนะ เป็นอย่างนั้นจริงๆ สมัยนี้ โอ้ย เขาทำอะไรตามใจค่ะ โดยเฉพาะครอบครัวที่ปล่อยเด็ก อยู่กับคอมพิวเตอร์ อยู่กับมือถือ แล้วไม่เคยได้ ดูแลอบรมสั่งสอน ก็จะได้เด็กที่ จะ อย่างว่านะคะ มันก็ได้อย่างเสียอย่าง เทคโนโลยีเจริญก้าวหน้า จิตใจคนก็ รู้สึกว่าเสื่อมทรามลง ความโหดร้ายของจิตใจโหดร้ายมาก โหดร้าย อย่างนี้นะคะ มีสระน้ำเล่นในบ้านอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ แอบโป๊ขอโทษนะคะ ก็พยายามจะไม่ให้เห็นหรอก <laughs> ก็ เราอยู่ในบ้านเนาะ เราก็ไม่มีใคร ก็ ไม่มีอะไรแล้วค่ะ เดี๋ยวขอเล่นน้ำต่อก่อนเนาะ เดินทางไปไหนขอสวัสดิภาพนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย